เปิดสตอรี่ล่าสุดแตงโม นิดาก่อนตกเรือเพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้ว ถือเป็นข่าวสุดช็อกที่ต้องเอาใจช่วยกับกรณีนักแสดงสาวแตงโม นิดา พัชรวีรพงษ์ ที่ตกน้ำและจมหายไปอย่างไม่ทราบชะตากรรม เหตุเกิดเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี ได้รับแจ้งเหตุบุคคลตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาสูญหายไปอย่างไม่รู้ชะตากรรม จึงประสานมูลนิธิร่วมกตัญญูออกตรวจสอบและค้นหา และเบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดนั่งมากับเรือสปีดโบ๊ท มีชาย 3 คน หญิง 3 คน และเมื่อมาถึงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม 1 ปรากฏว่าหญิงดังกล่าวได้ตกลงจากเรือจมหายไปกับกระแสน้ำ ต่อมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิกตัญญูได้นำทีมนักประดาน้ำเพื่อลงค้นหา โดยเพื่อนอ้างว่าผู้สูญหายชื่อแตงโม นิดา พัชรวีรพงษ์ นักแสดงสาวชื่อดัง และล่าสุดการค้นหาก็ยังไม่พบแตงโม นิดา ยังไม่ทราบชะตากรรม และยังไม่สามารถติดต่อได้ หากมีความคืบหน้าจะมารายงานให้ทราบกันต่อไป อย่างไรก็ตามหลังเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วก่อนเกิดเหตุแตงโม นิดาเพิ่งจะมีความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ส่วนตัว ในขณะที่โพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมของแตงโม นิดาเอง ก็เพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้วเช่นกัน มีเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนๆเข้ามาส่งความห่วงใยขอให้ปลอดภัยกันมากมาย